ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม ซึ่งมีการอัปเดตขึ้นมาเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับนั่นก็คือ Steampunk Area นี่เอง ซึ่งมันมี2แผนที่ก็คือ เริ่มจากไอ้ Steampunk ก่อนเลย เฮ้ยแต่ Steampunk เนี่ยคือ พื้นที่มันต้องใช้ประมาณ800,000เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ แต่ว่าคือมันต้องนั่งเก็บตังค์นี่แหละเพราะว่า มันเป็นที่ไอเป็น steampunk นี่ไง แต่ว่าต้องนั่งเก็บตังค์รัวๆมันจะมีแต่ไอเหรียญตู้เซฟแล้วก็เหรียญไอ ตู้เซฟใหญ่นี่แหละแต่ว่า ซึ่งมันเก็บ ถามว่ามันเก็บง่ายกว่าไอ ดัตทิกนี่แหละเอ้ยดัตเทค <gasps> พูดผิด นี่ดัตเทคเนี่ยคือ มันเก็บน้อยกว่าเนาะแต่ว่า แต่อันนี้เยอะกว่า คือเราต้องนั่งเก็บ ซึ่งคือระวังคนแย่นะครับถ้ามีคนแย่เมื่อไหร่คือเราซวยนี่แหละ แต่ว่ามันต้องใช้ Triple Coin กับ Triple Damage ด้วยนะครับคือมันจะฟาร์มง่ายขึ้น ส่วน area ที่2น่าจะเป็น Steampunk Chest นี่เอง ซึ่งดูจาก achievement มาก็คือ อันนี้ X Legend เสร็จหมดแล้วแต่เรายังไม่ได้ไปสุ่มส่วน Chest S11 แล้ว ซึ่งทำเสร็จแล้วเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ไปตีของ ซึ่ง เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า เนี่ยคือครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่า จากไอเจมประมาณ500,000เหลือประมาณ <laughs> ลบ400,000เหลือ100,000แล้วอ่ะ แต่ว่า อันนี้ก็คุ้มไหมก็คุ้มอยู่เนาะสำหรับอันนี้ แต่ว่า achievement ก็คือต้องทำลายกล่องไอ Giant Steampunk Chest นี่เอง แต่ว่ากล่องยักษ์ Steampunk นี่เองที่อยู่หน้านั้นนั่นเอง เดี๋ยวไป ที่2ก่อน Steampunk เนี่ยคือที่ทุกคนเห็นว่าไอค่ากล่อง Steampunk Chest ยักษ์เนี่ยมันประมาณที่25 trillion หรือ25 25,000 trillion นี่เองซึ่ง มันเยอะกว่าไอกล่องเมื่อกี้อีก Giant Tech Chest นี่แหละ เนี่ยคือว่ามันต้องช่วยประมาณอัน 7-8 คนน่ะถึงจะตีกล่องอันนี้ได้ซึ่ง คนอื่นถึงไหนก็ไม่รู้นะน่าจะถึงไอ้ Tech Entry เนาะ เดี๋ยวไปที่ Tech Entry ก่อน Tech Entry เนี้ยมันตีกล่องประมาณ 1,500 trillion หรือ 5,000 trillion แต่ว่า เอามีคนเดียวเลยเหรอ อ๋อในเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเซิร์ฟมันมีกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คนแต่ว่าในเซิร์ฟเนี้ย <laughs> ทำไมมันน้อยแต่ว่าในเซิร์ฟเนี้ย คือบอกตอนตนจะพูดยังไงแล้วอะนะ คือเราดูจากค่าพลังเนี่ยแต่ค่า leaderboard เนี่ยคือเป็น4 billion เนาะเป็นไอ้ leaderboard ใหม่นี่แหละรวมทั้งไอ้ top player ด้วยอะเมื่อกี้เพิ่งเห็น ด้วยนะ แต่ฟิวอะ ส่วน ฟิวใหม่ แต่ผมน่าจะรู้แล้ว แต่ว่าฟิวเนี่ยมันต้องใช้ตัว spring pump เท่านั้นนะแต่ว่าซึ่งมีคนได้ตัว Legendary ตัว Rainbow แล้วก็ตัว Golden ด้วยซึ่งฟิวน่าจะเป็นอันเดิมนี่แหละ <laughs> อันเดิมจากคลิปที่แล้วนี่แหละแต่ว่าต้องใช้ตัวไอ้ robot ตัว Cyber Fox แล้วก็ตัว Roblox เป็น Golden แต่ว่าอันนี้น่าจะรู้ได้แต่ว่ามันต้องใช้ตัว Rainbow Roblox ก็ได้นะแต่ว่า มันกลายเป็นไอ้ Happy Computer เป็น Rainbow แทนแต่ว่าเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าถ้าใช้ไอ้ตัว Spring Pump ที่เป็น Rainbow อ่ะแล้วก็ได้ตัวที่เป็นตัว Epic Rainbow นี่แหละแต่ว่าตัว Epic เป็นตัว Rainbow 3ตัวก็ได้ตัว Legendary เป็น Rainbow แต่ว่ามีคนนึงอ่ะ มีคนไปดูพี่แท็บมาน่าจะเป็นไอ้ แต่ว่าทำเทคโนแคปประมาณ8ตัวซึ่งมีพอดีด้วย <laughs> เนี่ยเพราะว่าไม่ทำแล้วแหละ <laughs> เอาไว้ฟาร์มก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำฟิว แต่ตอนนี้เราไปที่ steam pump ก่อน นะเพราะว่า ผมอย่างที่เห็นใช่ไหมเพราะว่าไอ้ฟาร์มอันนี้มันต้องเอาเหรียญ ต้องเคลียร์ไอ้เหรียญไซส์กลางไซส์ใหญ่ก่อนรวมทำเพชรด้วยเนาะต้องเคลียร์นี้ก่อนเนาะ ต้องเคลียร์นี้ก่อนเนาะ แต่ว่า ถ้าเกิดมีไอ้ค่า time เนี้ยคือมันต้องทำ enchant ด้วยนะครับอย่าลืม แต่ว่าส่วน ปรับคือ rank ใหม่น่าจะเป็น Insane Hacker แล้วนะครับตอนนี้ คือตอนแรกเป็นแฮกเกอร์ประมาณติด max อยู่อะตอนนี้ 100% แล้วแต่ว่าดีนะเรา rank เต็มก็เลยกลายเป็น Insane Hacker เลยส่วนอีก rank หนึ่งไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนฟังเรื่อยๆซะแล้วแหละ แต่ว่าอาจจะนานไปหน่อยเนาะ แต่ว่ามาฟาร์มต่อ ไม่ต้องข้ามทำเพลงแล้ว นะ แต่ดีนะจากเหรียญอ่ะคือเรามีแต่ไอ้ค่าชาแล้วใช่ไหม ไอ้เทโตแค่เป็น Dark Panther แต่ว่าไม่ต้องตกใจ ตัว mythical มาจากไหน <laughs> คือ เพื่อนผมให้มาไอ้ตัว mythical อ่ะซึ่งน้องมันได้ตัว mythical ใช่ไหมแต่เราไม่ได้สุ่มเนาะคือน้องให้มาเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงให้มาเพราะว่า น้องมันใช้แต่ไอ้ค่าอะไรว่า มันใช้ boost อะไรสักอย่างน่าจะใช้ boost super lucky กับ ultra lucky เนาะแต่ว่าคือสุ่มไปมันก็ได้ mythical แหละแต่ว่า ดีนะไม่ได้เติมแต่ว่าอย่าลืมครับ คือ อย่าลืมเติมไอตัวค่า Mythical Hunter ด้วยครับทุกครั้งที่โอกาสศูนย์ที่จะออก Mythical Pet แต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> เรา มีแค่54 Robux เอง คือเราไม่ซื้อดีกว่า เอาไว้ เราไม่ฟาร์มเพเราไม่เติม Pay to win ดีกว่าคือสงสารเรา โบนัสก็ติดใช้ได้เนาะตอนนี้ แต่ว่า ไม่เอาแล้วเราต้องยัดไอ้ Triple Coin แล้วก็ Triple Damage ด้วยจะได้ฟาร์มง่ายขึ้น นี่ไง เอา ชาเวลเวนชาแฮสอะไร ไหนอะ ไหนดูสิ แป๊บนึงเดี๋ยวไปอันนี้ก่อนไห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 น จะสะพายแค่ไหนไหนกัน ไหนดูซิมันเป็นของอะไร เฮ้ยเทโดแค่โอเคไม่เป็นไรก็ได้ไปแล้วแต่ว่า อะไรอะ เบงดากอน โอ้โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งเกมโบ ราคาเท่าไหร่อ่ะเจมส์206 ล้าน โอ้โห ผมอยากตาย <laughs> คือเรามี4 ล้านโธ่ โอ้ มีแต่4,200,000เองจะใครจะไปซื้อโอ้ <laughs> มาฟาร์มต่อ คือ Travel Share ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยนะ แต่เจมันต้องเอาเยอะด้วยโอ้ย โอเคตีกล่องแป๊บนึง เอาตีโบนัสด้วยโอเคก็ยังดี โอเค ฟาร์มง่ายขึ้นหน่อย แต่ว่าแต่ไอกล่องแต่ไอเนี้ยดีสุดแล้วแต่กล่องเนี้ยคือมันต้องประมาณ 7-8 คนน่าจะตีกล่องอันนี้ได้ซึ่งมีคนนึงอ่ะตีกล่องแต่ไอกล่องอันนี้ได้น่าจะเป็น ช่องอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวแปะที่ตัวไอไว้นะครับ แต่ว่าคือเราตั้งใจฟาร์มก็แหละ แต่ว่า อ้าวเพื่อนมาพอดีครับแต่ว่าลืมไปว่ามีคอยมันติดเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าทุกครั้งที่เพื่อนเข้ามาจอยอ่ะถึง แต่ค่าไอ้ที่คอยอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าดีนะระบบมันเพิ่มขึ้นมาแล้วอ่ะก็เลยก็ใช้ได้แหละแต่ว่ามันต้องการเพื่อนเยอะๆเท่านั้น ส่วนไอ้สองที่เนี้ยมีไข่ประมาณ Steampunk Egg แล้วก็ เป็น Channel Egg ซึ่งดูจากอันแรกก่อนอันแรกคือมันเป็นตัว Legendary อันนี้ถ้าดูไม่ผิดนะน่าจะเป็น ตัวนี้แหละ แต่ส่วนตัวนี้ น่าสนใจไหม คือตัวนึงเป็น Legendary ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Mythical นะครับซึ่งผมรู้แล้วแต่ว่า ไอตัวนี้มันน่าจะเป็นไอตัว อันนี้แหละ Eternal Spider ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว Legendary นี่แหละมา Steampunk แต่ว่า เราฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปสนใจมัน แต่ฟาร์ม แต่ว่าถ้าเจอกล่องไอ้ตู้เซฟใหญ่เมื่อกี้เป็นรูปไอ้ที่เป็นอันนี้คือมันต้องใช้ค่า charm เยอะๆ ใช้ค่า charm เนาะถึงจะติดโบนัสได้ แต่โชคดีนะคือเรามีไอ้ตัวสัตว์ที่เป็นไอ้เทคคอยอยู่ ก็เป็นค่าชาร์จ แต่ว่ามันโอกาสมันติดยากเนอะไอ้อันเนี้ย คาถาทำงานเปล่าไม่ทำงาน <laughs> เนี่ยมันไม่ทำงานเลยอ่ะแต่จริงๆน่าจะทำงานนะแต่โอกาสมันจะยากน้อย <laughs> โอกาสตีโบนัสมันยากมาก เห็นสักที เห็นทีเกย นี่แหละ ไอเหรียญอันนี้มันก็ตีโบนัสได้นี่แหละเหตุผลที่ทำไมถึงความโชคดีแต่ว่ามันติดค่าโบนัสด้วยเนาะ โอเคแต่ว่าเราต้องฟาร์มต่อแล้วแหละแต่ว่า มันมี เพราะว่าค่าบูมันมีเวลาเยอะแต่ว่า เดี๋ยวใกล้จะหมดเอาแต่ว่าคลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่าแต่ก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวแจกโค้ดดีกว่านะครับ คือซึ่งโค้ด เดี๋ยว จะซึ่งโค้ดชื่อว่า 7700K DIAMONDS 700K Diamond นี่เลยนะไอคนอันเนี้ยมันจะได้แต่เจประมาณ 25,000 เนาะ เพราะสำหรับผู้เล่นใหม่ โอเค คลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่า ไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวต้องไปนั่งฟาร์มต่อแล้ว